ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ และที่นี่คือ PS Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่ทุกคนคะ รถสวยๆอยู่ตรงนี้รอทุกคนอยู่นะคะ ออกรถกับพลอยนะคะ จบเพียง 999 บาทพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะจ๊ะ เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้าง พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยววันนี้พามารู้จักนะคะกับ Honda City 1.5 V Plus นะคะ รถเป็นปี 2019 ที่จะบอกว่า หล่อสปอร์ตและก็เข้มมากๆนะคะ นี่ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทนะ รายได้หมื่นต้นๆ ออกรถคนเดียวได้เลยนะจ๊ะ นี่คือ Honda City 1.5 V Plus กระจังหน้า H Chromium เครื่องยนต์ 1,500 cc นะคะ ตัดหมอกมาให้ด้านล่างพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะจ๊ะ จะบอกว่ารถสวยจริงทุกคนดูสินะคะในส่วนของล้อนะคะ ได้ล้อแบบเดิมๆเลย เดิมตรงไหนเอ่ย <laughs> จัดแม็กไว้ให้ค่ะนะคะจัดแม็กสวยๆไว้ให้นะนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีๆ ปีใหม่ค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวปลายกระจกที่เป็นไฟ LED ด้วยนะ มือจับโครเมียมค่ะ กันสาด Youth for All New City ตรงรุ่นเลยค่ะ มาดูกันที่มุมด้านนี้กันบ้าง นี่นะคะ มุมนี้มุมนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะจ๊ะ ให้ดูกันนะคะ สเกิร์ตรอบคันปลายท่อไทเท กล้องหลังมีมาให้ สปอยเลอร์ก็มีเซ็นเซอร์หลังก็มีอีกด้วยนะคะคันนี้เลิศมากเลยนะคะ พื้นที่ภายในคือจุของได้เยอะทุกคนค่ะนะคะ รถจอดซ้อนกันอยู่ด้านในวันนี้นะคะ ขอรีวิวแบบจากในร้านให้เลยแล้วกันนะคะสเกิร์ตทำให้รถดูสปอร์ตขึ้นมากๆเลยทุกคนดูสินะคะป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับพื้นที่ภายในนะคะ ของผู้โดยสารเป็นยังไงกันบ้างดูกันค่ะ โอเคนะคะ ประตูล็อกนะประตูล็อกเกอร์นะคะนี่ค่ะปลดล็อกก่อนนะ โอเค let's go นะคะเชิญชมภายในค่ะนะคะ นี่คือชุดเบาะสวยๆเลยนะคะ เป็นเบาะสีเบจได้เบาะที่เป็นเบาะผ้า นุ่มสัมผัสสบายเย็นฉ่ำแบบนี้นะคะ ได้พวงมาลัยที่ไม่ใช่สิ ได้เพดานที่สะอาดสะอ้านนะจ๊ะนี่ค่ะ บรรยากาศคือสะอาดสะอ้านมากๆเลย โอเคนะคะ มาชมกันต่อเลยนะ เบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันมาให้เลย ขออนุญาตซูมเอานะคะ เบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้ด้วยนะคะป่ะขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ น้องเป็นรถปี 2017 นะทุกคนนะคะ เป็น City V Plus ปี 2017 เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม Push Start ได้เลยตรงนี้ โอเค มาดูกันนะคะ ปลายท่อเสียงเพราะๆ สวยๆ เลยนะคะ ได้พวงมาลัยที่เป็น Multi Function ฝั่งซ้ายนะคะ สามารถปรับ รับสายแล้วก็เสียงขึ้นเสียงลงปรับตรงนี้ได้เลยนะ รถปี 17 ไมล์วิ่งไป 170,000นะ ปกติเลยจ้านะคะ จอตรงกลางเป็นจอทัชสกรีนเข้าเชื่อมต่อได้ทุกระบบนะคะ ที่ปุ่ม Home เนี่ยเพื่อนสามารถเข้าเชื่อมต่อ FM AM Multimedia ได้หมดเลยนะคะ นี่มาดูกล้องหลังกันนะคะ คมชัดแบบนี้เลยนะคะ กล้องคมชัดแบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็จะมีในส่วนของ แอร์ที่เป็นแอร์ดิจิตอลด้วยนะคะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ให้ดูกันนะคะว่าสามารถปรับแบบ auto ได้นะคะ ก็จะปรับอุณหภูมิแบบ automatic ด้านในเลยนะจ๊ะ สวยมากๆเลยคันนี้นะคะ ถ้าใครตามหา Honda สักคันอยู่แนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็น Honda City V Plus 1.5 ปี 2017 นะคะ คันนี้เดิมทีป้ายแดงอยู่ที่ 689,000 บาท วันนี้ให้เพื่อนๆที่ 359,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะเป็น City V Plus นะคะ รถปี 2017 นะคะนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ 6,618 บาทนะคะ ผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ได้รถนะคะ สวยๆ คุณภาพดีๆ ที่ตั้งใจมาให้แบบนี้เพื่อนๆคะ ชุดเบาะสวยๆ บรรยากาศดีๆนะคะ แล้วก็ได้นี่ค่ะ ม่านบังแดดทุกอย่างใดๆอยู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆแล้วนะจ๊ะ โอเคนะคะ ฝากกันไว้ด้วยสำหรับคันนี้ <laughs> รถสวยมากๆเลยทุกคนคะนะคะ ถ้าอยากได้ทำยังไงติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ